ต้องขึ้นเขาสูง เดินทางเข้าไปในป่าลึก คือที่ซ่อนตัวของสัตว์ปริศนาสุดหายาก ที่หนึ่งปีจะเจอได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น พวกมันคือ
มีสองบ้องติดกันเลยอ่ะ
หนอนไม้ไผ่ คือหนอนของผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่ง พวกมันจะวางไข่ในฤดูฝน และใช้ระยะเวลาถึงหนึ่งปี เติบโตเป็นหนอนในลำปล้องไม้ไผ่ ชาวบ้านจะต้องเดินเท้าเข้าป่าลึก หนึ่งถึงแปด กิโลเมตร เพื่อไปเก็บเจ้าหนอนเหล่านี้ในธรรมชาติ ชาวเขากินหนอนไม้ไผ่เป็นอาหารพื้นบ้านกันมานานแล้ว ก่อนจะเป็นที่นิยมแพร่หลาย กลายเป็นสินค้าขายดีประจำภาคเหนือมากว่า สามสิบ ปี ขายกันได้ราคาถึงกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท และถ้าหากนำมาแปรรูปทอดหรืออบ ราคาก็จะสูงถึง สองพันหกร้อย ถึง สามพัน บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียว เทคนิคการตามล่าค้นหาหนอนไม้ไผ่ เบาะแสที่หนึ่ง สังเกตลำปล้องไผ่ที่สั้นทีกว่าปกติ เพราะหนอนเจริญเติบโตอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ และกัดกินเยื่อไผ่เป็นอาหาร ปล้องไม้ไผ่ที่มีหนอนอยู่จึงจะไม่สมบูรณ์ และมีลักษณะสั้นกว่าปล้องไผ่ทั่วไป เบาะแสที่สอง ให้สังเกตกาบไผ่ที่ติดชิดอยู่กับปล้องไม่หลุดออกไป เป็นที่วางไข่ของผีเสื้อ ผีเสื้อจะมาวางไข่ไว้ที่กาบไผ่ที่ติดแน่นกับต้นไผ่ จากนั้นเมื่อหนอนออกจากไข่ พวกมันก็จะเจาะเข้าไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นั่นเอง เบาะแสที่สาม สังเกตหารูเจาะบนต้นไผ่ที่หนอนจะเจาะเข้าไป ถ้าเจอรูเจาะก็การันตีได้เลยว่าจะเจอหนอนอย่างแน่นอน รูนี้จะเป็นทางเข้าและทางออก หลังจากที่หนอนตัวเต็มวัยเข้าดักแด้ กลายเป็นผีเสื้อโบยบินออกมาสู่โลกกว้าง เป็นวงจรชีวิตที่น่าทึ่งของสัตว์หายาก และยังเป็นวิถีชีวิตของชาวเขาที่พึ่งพาอาหารโปรตีนสูงจากป่าในธรรมชาติอีกด้วย